ติเนต อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่องแทนคุณเกมเมอร์นะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นเกม World of Warships ซึ่ง รอบนี้เนี่ยเราจะ แตกต่างจากเดิมนะฮะ เราจะใช้เรือลำนี้ นี่นี่ ฝั่งเราไม่มีบอทนะ ฝั่งมันบอททั้ง บอทเพียบ
Battle starts. Autopilot mode enabled.
เดินหน้าได้ ไปกันสาย นี่ธงบัฟของผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เป้าหมายของเราก็คือการยึดพื้นที่ให้เยอะที่สุด เหรอ แบบจมเรือศัตรูให้หมด ซึ่ง ถ้าเกิดด่านไหนมีเรือประจันบานเนี่ย ด่านนั้นแหละว่าจะจบโคตรไว อ้าว ไปเจอเรือศัต ไม่เจอเรือศัตรูทาลำ นี่ มามามา ทีมเรามา ทีมเรานี่ เรือผมนี่แบบปืนกี่ตัว
Enemy force detected.
เรือของศัตรูปรากฏในหน้าจอแล้ว แต่ผมยังไม่ยิงก่อนนะ เอเอเอ เอเอ เอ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  เอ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  เอ โอเวอร์เราระวัง ระวัง แต่ ไม่เรื่อง ไอ้นั่นมัน เรือสหรัฐนี่หว่า ไอ้นั่นเรือสหรัฐเราเป็นเรือ อังกฤษ ดูหน้าจอเรดาร์ไว้ ปืนระวังนะเว้ยตูดเพื่อนอะ ตูด มันตูดอย่าจับตูดจียูนะเว้ย เคตรงนู้นอะศัตรูยังมีเยอะ เพราะมีเป้าหมายจัดการอยู่แล้ว มัน
Our team has taken the lead.
โดน โดน สองพัน ดาเมจ ตรงนี้ด้วย ทำไมตรงนี้ผมโดนล้อม ช่วยด้วย เรืออะไรวะนั่น เรืออังกฤษ เรืออังกฤษ เรือลำที่ผมใช้อยู่นี่หว่า อืม
Our victory is in sight. Torpedoes to port. Hold below the waterline. We're flooding quickly.
ชนะใสๆ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ